สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อป นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ ตามที่น้องๆนะครับ ได้สนับสนุนนะครับและก็ซื้อสินค้านะครับจากทางร้านเรานะฮะ ก็ ก่อนอื่นนะครับต้องขออภัยก่อนนะครับ 2-3 วันนะครับที่ผ่านมานะครับก็ไม่ค่อยได้รีวิวให้กับน้องๆนะฮะที่ซื้อสินค้านะฮะ ก็หลายๆท่านนะครับต้องขออภัยด้วย ช่วงนี้นะครับก็ มัวแต่ติดภารกิจ หลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ มัวแต่ทำรถเจ้าปอนๆด้วยนะฮะมัวแต่ทำคลิปก็เลยไม่ได้รีวิวนะครับให้น้องๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับประมาณ10กว่าท่านนะฮะ10กว่าคนนะฮะก็วันนี้นะครับ โดนต่อว่ามานะฮะ <laughs> สมน้ำหน้าเลยนะฮะ ไม่ยอมรีวิวให้เลยซื้อของหมดตั้งหลายพัน โดนเลยนะครับวันนี้ต่อว่ามาเลยนะครับ จากน้องที่อยู่อยุธยานะครับอยุธยานะครับ ซื้อชุดล้อนะครับของโยโกไปนะครับทั้งชุดเลยนะครับวันนี้ ขอบโยโกและก็ดุมนะครับ <coughs> โดนต่อว่าเลยนะครับไม่ยอมรีวิวให้ ก็ขออภัยด้วยนะครับต่อไปนี้นะครับก็จะรีวิวให้ทุกท่านเลยนะฮะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับน้องๆที่ให้รีวิวก็ประมาณ เกือบ10 คนนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะฮะสำหรับน้องๆที่ ซื้อของและให้รีวิวนะครับต่อไปจะไม่พลาดแล้วนะฮะ สำหรับโชคตัวนี้ก็เป็นของ YSS นะครับ YSS ข้างในก็เป็นกระบอกสีทองนะฮะเป็นของ Gza ความยาวก็340 มิลนะฮะ กระบอกหยาบนะฮะ กระบอกแก๊สเป็นตัวหยาบนะฮะ ตัวนี้นะครับแล้วก็ สวิงอาร์มนะฮะขออภัยนะครับเลื่อนนิดนึง <coughs> สวิงอาร์มเป็นแบบไม่ยืดของ MS-ITALY เวฟ 110i ใส่ได้ Dream 110i ใส่ได้นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นชุดใหญ่นะฮะ แกนล้อแกนล้อ ก้านเบรกนะครับตัวยืดนะครับ แบบ2นิ้วเดิมก็ใส่ได้นะฮะแล้วก็ ตัวยัน อ้าวอันนี้ใส่ตัวยันให้ผิดแล้วนี่ เดี๋ยวนะครับต้องขออภัยนะครับเอาออกก่อน นี่นะครับตัวยันนะฮะ ตัวยันเบรกหลังนะฮะสีน้ำเงิน แล้วก็ แกนล้อนะครับ สีน้ำเงิน นี่นะครับผมตัวนี้เป็นชุดใหญ่นะครับชุดละ 1,300 นะฮะ แต่เพียงแต่ว่า ตัวนี้นะครับน้องเขาเอาเป็นของเทพอสูรนะฮะจะแพงกว่านิดหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้ตัวละ189 บาท ปกติแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจัดชุดก็เป็น 1,300 นะฮะ แต่น้องเขาขอเปลี่ยนตัวนี้นะฮะ ก็จากตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นชุดนี้ก็ 1,300 เปิดน้องเขาขอเปลี่ยนตัวนี้ ไม่เอา เอาเป็นเทพอสูรแทนนะฮะ ตัวนี้ก็185ตัวนี้129ฮะ นะฮะก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้บอกว่าสวยดีนะครับ ก็เป็นชุดใหญ่นะฮะตัวนี้แล้วก็ โชคด้วยนะครับแล้วก็บอกให้แถมสติ๊กเกอร์ให้ด้วยเราแถมอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็จะแถมให้สัก2ชุดนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเอ่ยนามหน่อยนะฮะน้องอังคณา จากจังหวัดเพชรบุรีนะครับอำเภอเมืองเลยนะครับ น้องอังคณานะครับ จากจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็รอรับได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ